ผู้ชมคะพาไปตามล่าโจรกางเกงในกันหน่อยค่ะชื่อนี้มีที่มาที่ไปนะคะเพราะว่าโจรที่ว่านี้สวมกางเกงในตัวเดียวบุกไปที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือกวาดเรียบเลยได้ไปหลายเครื่องรวมมูลค่าเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาทเจ้าของร้านบอกเป็นท้อเลยคุณป๋องคุณผู้ชม
อ้าว อืม ครับ เออ
บอกเปิดเพิ่งมาเพิ่งเปิดมาสองเดือน
ครับ
ติดกล้องวงจรปิดไปสิบหกตัว
โอ้โฮ
แต่คนร้ายหาได้แค่ไม่
อืม
บุกมากลางค่ำกลางคืนแบบนี้นี่ค่ะ
โอ้โฮ
ภาพชัดเลยเพราะว่าในร้านเนี่ยมีกล้อง
เออ แล้วก็แปลกนะทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เนาะ
โอ
ปก้ติส่วนใหญ่ขโมยขโจรนี่จะพยายามแต่งให้มิดชิดที่สุด จะได้ไม่เห็นตำหนิตามร่างกาย
ใช่
นี่ไม่รู้ว่ามีปัญหาทางจิตด้วยหรือยังไง ใส่กางเกงในตัวเดียวปิดแค่หน้า แล้วก็เข้าไปขโมยของ
ถูกต้องแล้วดูในตู้คือกวาดไปเรียบเลย
เออ โอ้โฮ ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
เจ้าของร้านบอกเปิดร้านมาตกใจเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบห้ามกราคมค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านบานาน่ายะลาอยู่ที่เขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะคือเจ้าของร้านบอกว่าพอไปเปิดร้านจะทำการตามปกติเปิดมาของในตู้มันไม่เหลือเลยเปิดกล้องดูชัดเจนเหลือเกินเป็นคนร้ายค่ะผู้ชายรูปร่างผอมสวมกางเกงในตัวเดียวมาเลยแต่ว่ามีภาพปิดใบหน้าด้วยนะหลายคนบอกว่าทูพีซหรือเปล่าเพราะว่ามีสองชิ้นแบบนี้
อืม <chuckles> ครับ
วิธีการของเขาคือเขาจะย่องเข้ามาค่ะงัดกระจกที่ร้านแล้วก็แอบขโมยโทรศัพท์มือถือเลือกรุ่นด้วยนะคะได้ทั้งโทรศัพท์ได้ทั้งแท็บเล็ตเนี่ยรวมไปสิบหก
อืม
หนึ่งร้อยสิบหกเครื่องด้วยกันกระเป๋าแบบลากเนี่ยเอาไปด้วยน่าจะไปใส่โทรศัพท์เนี่ยแหละ
เออ ครับ
กระเป๋าสะพายเป้เนี่ยก็เอาไปด้วยคือรวมๆแล้วเนี่ยค่าเสียหายทรัพย์สินความเสียหายทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
โอ้โฮ
หลบหนีอย่างไร้ร่องรอยเลย
ครับ
เจ้าของร้านอย่างนางสาวพัสนันรักษาผลค่ะบอกว่าตื่นมาเนี่ยคือมันตกใจใจหายเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกวิธีการของคนร้ายเนี่ยคือมีความรู้นะคุณป๋องคือเขาจะเลือกเลือกรุ่นโทรศัพท์มันมีรุ่นหนึ่งที่เหลือกองอยู่เต็มตู้เลยคือเป็นของค่ายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งค่ายนี้เนี่ยเขาจะขายโทรศัพท์ด้วยแล้วก็มีซิมอยู่ในตัว
อืม ครับ อ๋อ อืม ครับ ครับ อ๋อ
คือซื้อไปปุ๊บจะได้พ่วงกันไปเลย
อ๋อ มันไม่ใช่เครื่องเปล่า
ใช่แล้วซิมที่ว่านี้ลงทะเบียนแล้วด้วย
เออ มันก็เลยตามตัวได้ว่าไปอยู่ตรงไหน
ใช่
ก็เลยเลือกที่จะไม่เอารุ่นนี้โอ้โฮ
ถูกต้องคือเหลือไว้กองเต็มตู้เลย
ครับ
แล้วเจ้าของร้านบอกเปิดร้านได้สองเดือนกล้องติดวงจรปิดไว้สิบหกตัวโอ้โหตำรวจฝากหน่อยช่วยจับมาให้ได้หน่อยเรื่องนี้เองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาอย่างพลตำรวจตรีทินกรบอกว่าจากพยานหลักฐานเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วแล้วก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรนะคะจากเบาะแสต่างๆทั้งกระเป๋าที่เขาใช้ขนเอาทรัพย์สินไปสิ่งเหล่านี้แหละสืบง่ายขึ้นด้วยซึ่งดูจากที่เกิดเหตุแล้วน่าจะมีความคุ้นเคยในพื้นที่พอสมควรตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วยค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก
ครับ อืม
นิวสิบแปด กันนะคะ